กอนนี้ฮาเลกีวกัลอเนาะตุลมมือบ้าปอดงน่ารับโหกอหลอเลยแหกนะไทยเครสโซเรียตลอดเพลอเนาะแต่ไฮนี่กะเตะเกะดอยดาตลอดตากย์ยอลเพลิเนาะเอ่อปอดองนี่เต็กพี่ลอดาดาสนิทเนาะเพลินสนุกชิคานิเนาะตาอุดอัดตัวดวอเพลบูเนาะดอเพลวอลปุ่นี่เอาไว้โอฮีโบลส์ตลาพาติโอดาร์ก่เนาะ ฮาติยานอกอลติเปดิเปนะดิเปเนเดเวอตาเอเวลอลาอัมมาเนเดทอปโพดาเคียเนาะอพูปอควาเคียลลออพูปอควาเคียนี่อตาาตมอดซาลอเนาะอเวโอดเยนี่กเยนี่ออนอเยนี่มอเลาจอนโอดานุยนี่เนาะอเวอพูควาเคียละซานคือลเนา นใน,น,น,นกิเนี้นต,ตักิกมมนเน่้เกโรเวลาซาตะมีเลพาติเปรามาเนีอิรสซาชุ่มาะวะเนี่ยอิราซาลมือดึเกยมือดึกลุ่ลนเลยดึแผ่นิน้อนชีดึดูกประเสศยาบ้าด้วยเนาะอิรสารก็มือชีกหาหนามา,าไดยี่ยี่เธอเธอลอนนาพาติเปรามาตัวราตัเนค้เกลบ้านะาะลอน่วนจีลอจอยะลอนะ ที่รเจนนแบปิตุรอดาอ่ฮิลูเอาไว้ระบบที่ช่วยมีฮิล็อกีเน่ได้ไหมปิตุรอดาอฮิลูเรโอได,อด้แค่ไหนเนีอบาอบาบาทีย่ยาบอโอ้ลา,ากจจกล,ปปลอลนเลยหรอแต่หากีเกลเป่าพัดิเปลอ่ดีโพลบ้านเนาะแต่น่นคือได้พว่าละบอโอได้ลา,ากจจกลอเนี่ยเอาไว้ โอ er pues ้ราเนเม่พัติไปเดออามาร์โอเลยฮิปุลบาเราเดออตาบ้านนะเรจโพเนาะอพูเดอตาตาเกล้อดาโดโดเดบ้าตาโนจีเนี่ยเกล้อด้าเราอวีด้โลกเวลเลยสินทานอะแพมเราดูวัดูโพรว์วัปกวารเดลอสักเงยในซีว่ามาเจอเดสิน้อมีชีบานะแตาวันดอมมาว่าอตาอีลอชกกีลอสามย์เนี่ยในซีเน่เนาะ โอ้ไฮิปโลสันโอ้ได้เลยฮิปโปครโอได้เดือดเจนเนาะฮิโพคอโพดือดเนี่ยคอนเนตด้าแต่มีบระทุลีแพรตัวเพืะปุ่เนาะอาเก้วเราบดมุยแล้ตัวล่ากับเพื่อจอ่ตาแฮโอ้ขอได้แพรตัวเพื่อปุนเนาะอ่ะแก้วชูกระตือแต่นี้ยังในร้อนเนาะเราดูกว่ากัวดาพาร์ติแปรฮิโพครโพตาโอสานในเราเด้อมาแต่นี้เด็อนี้เนาะ บาดนี้คนนเลขากอได้าติเปเนเนาะแต่อัญญาดูบอกพกเราสารด้วยเจบาดกอได้เลยกอได้เลจอเปเนาะด้าจอเปนอีดาสาวเลเอาดาอาแหวนพัว่อจรเจเนาะวดูในฮิปโปคอูดูหน้าดักอจีได้เนะพรู้ก็ทวนฮิปโคอบูว่าดูหน้าดักอจี เมนชมโมเนกิเอลสตากิปอลอซดนาะถิเที่ปอดูได้แต่ช่มโมรดูบาเราต้องยอนบ้าเไปปอีล็อตาลอาลีลอพาลอตาบลอาลีลอกิมลอซาเดบลอาลีเจน่ากิเนี่ตทอเลซาลากูกาลากมือนอดูตู้บู่ในชั่วโม่ตาเปย้หรดูบ้ารอล็อปพผพาทอยอดได้เนาะเด อ่าเม่อผ่าพาทอนอ่ะในชั่วโมงนั้นก็ขีนมาลาโอเดียนะวาดดิเปอเรเดราเดเมอร์เดระแต่ชั่วโมงเดอซาเดคียอลาบาเดระเนี่ยแต่ควาลือดูร่องออย่างซาโปควาโพคีย์เนาะดิลเลดูท่อคือเพคือมาลือล้อซาสมุเมสรสีบลอนิซาในกิจสินซาสามือลาเดราเนาะลาโซหรือซามาลาบาเดระตาวัดเดราเนี่ย เอาไว้ทำปัญญามีน้ออปพลินอ้อพลินะมาบวกกัซีเดกกันซีบวมามาบวกกชอรกชอบวันเนะจับพวกกป่วดูกูนักิจเล่นเดเอาไว้ปัญญามาบวนี่ยั้งบวกอ้อเอาไว้ขี้ยืบอสูนกิจสเนอันนี้เดอพที่เป็นเนี่เนี่เจ้าเนาะตามมึงป่วเนตั้งชอด์เนี่ยตั้งเต่ราเดมีบ้าชอร์ราสนนัวร่าเนอ นน้อมึงูอกันเน่ยด้อลรพรลซาลาวาอะไรท่ยี่อไมหมด้ลย่บ้านเนี่ยาต่พูีฮิการูงานไหนจีหล่อแตาพูดมึงพเคียรเลยเลยนะในด้านเนี่ยนะพูออควาโพเคียรเลยในซื้อเคียแม่แมรัสซาดืแต่ชั่วโมงดอปูบ้าได้รานะในในนั้นเนี่มาอูกบาปู้ก็ทวีนี้ปู้ขอปูบาได้ระและซสันนรกนแล้อดูเด้อ อาว่าโอบ้านะรโอเอขาเหอตาบาเดนะ่ะคือจีระปรู้แกนี่ยฮิโคโคบารแต่ชวโมสุขียมเอลสาเวอาไว้มาเปืเราตัล้าคเอาเหงตล้าลโคมอจะมาเปรเกะือโพสุโพควาลสโพมื่อโลกเวคือบ้าวระตาชัวโมดือกเมือนะ พัติเปนในซอสคันเนี่ยแต่ก็น่าขึานได้บ้านในกัน่าเาได้ยิบยีบเราเลยตนุยตะเปื่ทอดได้อเลตเตร์ก็ก็าเราตนุยตะเปื่ทอดเด้อเาพติเปนอก๋วยอุ่นไานนองมือในเกโทเละหิปุในเด้อเก๊เราได้ดอมาวานี่เนาะดูไม่เลยเก๊เราดอมาวานี่เนาะว่าดูพรวพร่นเด้อสักเจอจว่าได้เด้อ ดี๋ยวปู่บ้ามันเนาะเอาไว้ปู่ก็เทรนกับเฮียขอดูเวร้านี้เนั่นเด็กแก็บว้านเนี่ยในที่นี้เนาะบ้านรงนีบ้านคนนี้เลยนะซาเน่ก็เต้เปียร์ัเนายซาเน่ซาเลยลูกกวเอร่เลยพติเปียรพควาคชียนนี้เนาะพติเปียรพควาคิอันนียเดี๋ยเอ อามาโพธาโพเน่พัติเปย์มาโพธาโพเน่กอนีกอนีเนี่ยลกแว่คือลกแว่คือก็งั้นหอมอเวร่าดูเนี่ยเด้ะในที่ตานนี้เนี่ยมาโพเคียเลยลกแว่พลสี่เนี่ยบ่เด้ละเราสาลกแว่เลยพัติเปโพเคียลกแว่ลกแว่ทีท้อปูดเด้ละพัติเปน์อาตาฮากีด้วยพัติเปเนี่ยอาตาเลชาเบื่อ้วยเลชาบูลาตาฮากีเนี่ยเอาไว้พคว่าลาตาเปื่อนเนี่ยนะ อาเปื i̇şte ้อนนะมีละพาจเนาะอ่าตาแว่นะมีะพาจาด้วยนะพาพาจอดหรือตัวน้อยอบแอ้อาปาเมนเลยชาบอชาฮือเลยชาตะโรตัลลาตัตัสซ่ามีินเนาะและชาไม่กิราในอาตังให้กินปุกคือกูมอดเอ่อคนเนี่ยเวอสักคือดมานเนาะที่ก่อป้ากินเราในเราโพล่ะเจียวลาป้าเราดวป้าป้ากิลีป้าป้ากินรีด้วยพอหคือตีเราอาปาจุเดกนเนี่ยเนาะ เย่ถ้าปาิจอมดิแล้วเนาะราปเดี๋ให้จอกูเนาะว่ากว่ากูลไปีเดคเน่อ่าไาจอได้เนาะอาไว้สัคือดูมานะอีเดี๋ยวลาเลเล่เรากูหานะเดี๋ยวราจเนี่ในที่นี้เนาะขอขอดาลาไปทีหิรากูเนี่ยป้าเนที่หิรากูท้อท้อไปเนาะเดี๋ยวเลเล่ก็บลอกก็บล็อกเดี๋ให้จอติลาตาหรอนเนาะตั้มลอย่าตาหิรอเอาไว้เช้าอวาตนี่เนาะอาไว อัพูความาเปื Sports, royable, Vietnam, ่อนในสินาปาที่เราบาปากก่อของเราเลออามาโพซาโพเมื่อคยนเนาะกอเราดูอาโมอามาโพซาโพเมื่อคยนนหน้าหูเราพูดที่เนาะแต่เราป้าป้กิลี่เนาะที่เราอามาโพขคยนวันนี้เนาะให้เราได้อกู้ถึงการบเนาะโพเขีเนะอัมกพมือพเคียนแต่เอีกก้ให้เลจอถึการบด้วยออนซูคืนเนียด้วย เออดออก่รเชกว่ามวเวาตานีนะกูเดื่อคบบนะเอฮิลอรอามาพูดถูกคิบบัวละอะกิพูดะฮิลออนอบโบเนาะลาบเนเตรลามอมัดออาบานนาตพูดเลียดอกูคบบวออเม่ฮอามาพูดตบอะกพดบอเบิรจ้าดานะอันนี้เนี่เดอะฮิลรมาวอามาพคบบลเนอะ อากาพวดเดกว่ารัฐายินเดอร์อบานองโบเนาะลัดูปับเติยารกิจพัวในได้แนฟนนี้คาดสันนอชในักที่วัลซาซาปูดอเดปาด้เจลเล่เนาะกิจพูดอเดียวย้อนน้องโบโบเฮียวมาลามาพูเลจะกว่าสกกวาเดเมลมเวลเดซาซากิโยบ้ามาจในักที่ซาเตียวมาบ้าบ้าทำไมกูเด็กมเฮียวบัลลี่เดเด้เฮียว เอาไว้โมพดซาพหลลีเดรเวลาเรกินลูกเวกโดนะบลอสตาร์กอนเเดกลูกวยดสนเนลูกวยในทิ่นซาวแม่เนี่แม่ซาตมืออแม่นาตมือบ้าเนาะสากากยว่าจะาสามารถบ้านเมีบ้าไเด้ระบลอมื่อหาลอดูตาอ้อมเมยลอซามซาปาเนีลอดซาเตปยาเดาซามซาปาเนาดระมือชาก่อนเนี่ยโมเดระ ยิอนลกเวราพาเจอาและพาจาเน่เดี๋ยวละโลกเวยซิท่อปูดอาปาในแฮกีฮายเจรากูขีบเนี่ยตมาให้ยอมนอบบอาหัดวะแต่ใหยอมมาพูดละจอเดี๋ยวะเออเด้อเอาเหงือมดืิซอรดะเดี๋ยวะสักวันจะต่อยาเดี๋ยนะสาเลอกมาพูดซะเหอ้เนี่มาพูดซะเม่กี่มาพูดซะูเมกี่เนี่ยแต่บ้ามาตา่นมีบ่เดะสักวานี้ อเมรเนาะมาว่าเอาอาวโพกียนี ges, ouais. we Mer, Or, ่ไมีเบ้าเร่ออะไรได้เนาะบลอแพนนี่บลอนส์เนี่ยาเตจิ่อแต่เดมีดอะถ้าตอวใหญ่นี่ต้าตัวใหญ่ไม่เลยคือาเมเตะเลลูกเวียเนี่ยเนาะพาจอละพาจานาทัดคือบอะไรด้เนี่ยไม่เอาพอติโอ้ม่เาเคลอทุลล์เาเมียอาลูดาโพเทียโดยจะเสียงาบบอะไรนะตามมาอามาได้รนะสักวนบลอด์หรือซาปาโดือดเอราะรตานี่เอเด ดเปรกันนะแม่ชมโมชมไหม่ถ้าจะหล่อสู้สามีจะหล่อได้เน,นี่ยเนี้ยมาซอเดมาดอกโพเจ้เนี่ยเนี่ยได้นเนาะบลออุด้านนี้แต่ยีดมอวนเนาะบ้านเต i ี่เนี่ยได้ไหมแต่ดอกบัวควาเคียเนะาะผจอาและาจานีเนาะเอาวาอาท่าร้ตอนเนี่ยเลีไว้เมลอามือก้าฮีเนี่เะอามือกันเนรือดอกว้าหลปานี่นะ เกิดไอาปานอมือเนาะแลี๋ยวได้เมือกนเีมือกเออเดี๋ยวเฮียอ็นมีชิวเลยยาเนาะเฮียอคุณฮาวได้มีชิวนอนตะลมอ่อเนาะรอมือกันเด๋วได้่านนี้เดี๋ยวน่ะซ้อไมีได้แล้วเดี๋ยวเออบ้านตอนตาอู่กาอามเรเนาะมีแตยเยอะเยอะเลยที่บ้านเนาะเมือกันเนี่เีวได้่าเชนเนาะเดได้เนี่ยเชั่วมชั่วมเนามีบ้าเนาะเมือกันเดี๋ยได้เช่นนะได้ี่นี้นะ เอางคือาพโดลกตาวเวรนาะผาจาร์ไเนีชิโนเตปียวดาเมืองนีนะเดี๋ยเมืองออเดี๋ยบลอยไานี่ปอบาอบาเบลบ้าเดียวสประมุ่พุทเฮโอนี้เนาะสาวมุพุทเฮือนี่ปอบาพอตาเดี๋ยวาปะเดี๋ยว่าเมือที่ชู่่าเดี๋ยวปะพ้อไม่วิลลาเป็แลปละคูคูวิลลานี้ยเนาะอาศัยดุเนาะอ้อละ อ้อนไมตเลอบ่มัเนี่ยพว่ากิโลอวอวอนไมเลอดเลเนียเว้ย้านเนี่อแบบก็เจนลอเนตอนนี้ใหญ่นี่ยได้ซาเลอร์มัวติคานี้เนี่ยเพราะว่ามนอมอมมดแบบมือกาด้าเนาะอจอดคนในเตปยาวไดมือท่านี้เนาะมียนเดีความเราชิโ่หอได้ละจอที่เนาะมือกาละครน้าหูร้อยเจนลอสาวปืนเาปะป้าเนาะ เดี๋ยวน่ะฮิมาโพซาบเราเดีชมโ่เดี๋ยวีู้เรดี๋ยวนู้อบาอบาบาเดนหคือเรเดี๋ยวนะเลยดัวเดทีเนาะลอมีเลอาตจอเดียวน่ะเมื่อเาลดัปาร์เกเดี๋ยน่ะปาเมสียาเรเปคเียเม่ชวลนอเดือปบ้าตาโตลอเดี๋ยวนตารอย่ญนี้ปปาเนี่ยประมาาเมบาษาวาเดเ่อเมือเนี่ยตัวชามาเดีะปปาเดือเอวลบาเมือเดีย เอ้กี่อามาพูซาลามาพูซาโพลีได้นะอาเพื่อนในชิตาเลยลอจะในเตปยาวได้ตานนะอาเมื่อเราดูเดมาเวรซีมาดู้าบ่าเดดูเลมือบ้าเราดูเอาวันเลยได้คิดเราดูเตปยาวได้วันนีเนาะเดบลอโอุลบอบุคบกขี้าจีเดนี้เติรกราตานี้เนาะเดี๋ยเต็มีบ้าเดี๋ยนนี่ ดิเปเนี่ยต่เฮียมาพูดซาโลเนี่ยทำมื่อว่าพูดว่เฮียว่อดิพูดเอาแต่เออตลอดเพื่อนบ้านบ้าไม่เจอแล้วนะเราดูเวรารึตัวเนี่ยอาจจไม่บ้านตัวเนี่ยต่บ้านเรียกว่าเนี่ยเพราะตัวเนี่ยอามาพูดซาแต่วงเนี่ยเนาะอาจจะกินละบึ้ดบึ้เต็มเร่อตเนี่ยบึตามือขาเนี่ยตัวเนี่ยอันนี้บึดตามมือข้าดูเนี่ยทำเมื่อวานเวลาตานี่ อเปอร์คาเวาได้อวังเนี้ยสู้สารเนี่เธอรอดมบนตูตาอุตปอตัวว้ดเร่ดตอนแล้วัวาน้ก็สาอัวเดเมียเดินเมียบานเนี่ยเนาะอาแวอันดีคว้าอียเจ้เนาะเอาแวพัดตีแปนเนาะพัดตีปนเนี่ยอันดีคว้าอียแต่เมียเดินเมียบานนี่ยปกลกคือิสยามอเลหเนาะร้อนแล้วด้านี่ ลวราจะสอบหล่หักิลอนะหักิีลอะได้ปวดตัวจดเอาวจับเปอมาพูซสาวตวเวรนี่อาร์กิลกับือเต็ปเรลอโลเดี๋ยวนะมือเต็เปนี่อามือเต็เปคนนี้เดืดอวอาวาสาพ่อเนี่ยแต่ว่าสิทคลุเนี่ยบลอตเอาวาสาพ่อเนี่ยสัพบบวลคนเอนะับวลกนเน่บุกสีโลนะแต่ฮิตโอร่าเลยจอบเปเนี่ยเดแล้วนะ เราเดเอเดี๋ยวจะบ้านใหม่เจแล่บ้านมาเจอเปะพด้วยจะลล่เนาะเราเวรงานเตด้นเยนเลคี้กว้าว่ามอนเอาพดด้วยในทีนี่ชมุดเลตาย่อเนาะนที่นตงย่อมาเะด้านเนเลคีคือเลคีอแวพูดด้แฮอูลอเนี่ยนะอาวานันเตะเตะนอมีล่ามาพูดาเนี่ยตาซ้อนเนี่ยเตาพูดสาเอออูรอ้วนหล่อนเตเนี่ซา อาใจเอปพพเกลสาคือมาพาโร่อ้ลนดลูกเวคืมดคือซื่เฮเวอู้เวอูงเราเมาลบพูลบเผาพอดีพูดซาได้นะเบลวสุกิแต่ก่อได้ตาดอนนะแต่ไร้ต่ไม่ไปเลยดอะอเมตเมอรอละอว่าพไแต่าเป็นเลยคิว่าว่าพูดภาษาคือได้ไยไอเดอตฮไอเดะเฮว่าพอเลยโอ้ลูกคนดนันาะ เรด้ดียรชมโมว่าไวกันแะเดาอาวาโพเนี่ยมีดูเลยฮิปูบานาะเวาว่พูมแอนเนี่ยปวละบากอบ้าแข็นยมีเมือลอมีวาซื้อดูนี่ยเดี๋าวเราจเามัอเนี่เนาะเอมื่อวพเลเล่หรอเมีอาพูเนี่ยอาวาพูมันนล้บานเี่ยเนาะเมือเราก็พอติควลยหอดถูลูาโพธิซื้อตากว่ากลบกว่าบรร้าในเมือลเด เอาไว่อวพไม่อุ้มมาเน่ยบางลเด้ออาซื้ออาซื้อจ้บ้ามาเนมาเมื่อวัแรลยนนะรอเออเจลเจเลดเด้อเอาวเลเอางานเดอกาคู่แรงงานเดอการคู่ดซื้อดอมโยรุเนี่ยเด้เป็นเล็กว่าว่าเล่รอนหนะกมัเล็กว่าไม่อาตาหมายถงอาจจ่เลนเนาะทอาเอากาคู่เราเล่ลลตัวราขัเลย แล้ววาตัวละครับแล้วรอดูเอาเวนหนักันเนี้นักกัตในตาเตีแต่ถ้าเอาพาตี้ไปนี่เนาะอาเดบบาต่อได้อาเดบาอุปัเลมุกข์าลยอุปามุกข์าเนีบาตุปูได้ริงหรอได้ความมาเจอสีนองับบารดนเี่ยอุ้มหลกี่ล้ามาโดเฉราะเนี่ยแล้แต่ไม่บาร์ดะอัปเดตควาียเะด แล้วค to ือโราทีโอลูพิแนเนาะแเาคือโนราทีโอลูพิแอนรดให้กดูลืองจอเน่เนาะอะจอเน่นี่ยเรืองลเนี่ยอะตาคุยยาเจสโซลซเนาะคุยยเจซลซ่่ยาจาวราพูเนาอบาลิออบาลียเนาะลักูบากาบาเจลเนาะจาวราอดีพูนะแต่รยกซอดวยแต่กิดโซลลลอนเี กีดอ้อล้ว่อนเนี่ยนาบ้าล่อนเนี่ยที่นี่นายบ้าล่อนเนอัตอาจะดูท่อโพจูละบานออะอาภูเนเต้าอรวนอะเนี่ค่ะเนี่ยบปท่อจูต่อบปท่อจูต่อเนี่ยไปให้ได้ลยเจอต่อลุยต่อมาเนาะเอาไปไปให้จีร้อมาเพนี่เนี่ยภูม่าจะพลอวลุยต่อระบานเนี่ยเอาไปเอาเมื่อตาจีร้อเฉลียแต่เราไปโอ,อ้ um, <numero S 2> ว่าช่วยมาเจออะไรทีลูกบ <S, asks. S 1> ้านได้เนาะ เดิอๆก็จะมาจารีลกบาอะมาพบษาพกหีนอนเดีอทบ้าจูเกเกนอกูบ้ากาบ้าริมาม่เมลพัติเปโพคีนอนเดิ่ออบ้าอบ้าเด็กเกยดอลลูกคู่ลูกเฮเลนอทศทศเาเลนคกาเดเนอควาดเนทุรกรอแล้วมาพกหีนอนสิลบายามุยแปรีานุขานาลูกคันเนะประเมินเดอพยานเน วันเดอมืกยวาดมามารบามารบาเดกเตเลคือกวอูวาพดดอบลอนะเลระเราเดเระดิเปเทระโน่เดาเดดิพโน่ดวลลเนะนอชโมกกวอูวาพดี้ายเนียเดนมาพดโอลีเนาะเอาเดเดี๋ยพดขี้ยมลอเาเดมือเราได้เจ็บพนะ เดอะเตียจาเลซามาร์มอเอาว่าซอเจนิอากิจาโปโลอะมอเลปอตจาลามาโปซ่านอกวาอะมาโปซ่าดือเอเวสเซียนอเราเวอันโดอะเดฮากี่ดอดัลลอคิเนมาดาบะลอเอดัมมาจิเลกมาเจอโปโดเคียเจเลนออะเดเมบาตูรารัตตูวาปากานบาลีเดโปซ่าเคียดาเดคลอร์คอรานอมีราบาตูราทาจิรีบัมไมเจเลได้ลอ วนลอันดอก็ล่อันเลยลูอันนองโวเกี่ยเนาะโอล่ะนแวกูกจอะตทโอตัวราเลากยเราเลมาว่านแว็กคุนเนาะอันโนวกนเาหัวเราปุ๊ปุยอะไรที่เน่ะปุยเราได้เฮะเะเฮเนี่ยจบป้านเลยวซคามือนอลอเนาะเดวล่เวพอดุเน่ซโซคาร์กับลีบลีเราเดี๋อันดูอปั่นเนาะเดี๋ยวได้ ริชามาแต่ดีโพเดียดียนแกบอยนดิโพนเมินเนเดียรนี่เนี่ยแต่อรตักวิวเดียร์นนคาเคุเลเคลลี่สักสักยนวสักพโดโดมาตายกีโกยรอเดียนี่เนี่ยนูตุสิตุมุลนั้นสาเวเนเนี่ยเดียรเนาะเมเมลพัติเนเนี่ยอ่าไม่ไดมีอาเกจ้าสู้จ้าสามิเป่อาเกอเดซอาเกหุ่นยนเกเซโยหรือมไม่ไดมีอ่า เอาเวเตะเปลเลยอมาพูดซ้ำปุ้ยวดินะตาเปอดสู้ซาลิค่ะเอาไวแต่ตัวต่านน้องมีหรือตัวต่านน้อมีหรือเปล่านี่ปเตชาเปเลยชาเนต้าชาบ้าหรือเปล่านะไม่มมาพูดซ้ำเนี่ยปุ้เรอมานเนาะกิมื่อวันเตะเปล่ล้อดีนะมาไนีชูพูดซาเขียนเด้อเามาบูเ่าเนาะอาตาอุลสหกอร์ั่นอเเด เอาเมื่อเดีอใส่กีวัวเียรดเคียลอนนาะบลอต้นนีขอแปอากินในนีเนาะเอาไว้ผัดติแปลผดเคียเนาะนเนาะเลจจิร่าเนาะะกอละลูกไว้คือบ้านเราเวีนเนาะตะกอลังเมื่อเราเวไนเดี๋ยวเาบ้านเาต้อสาวมือเดนี้าจตากกีบ้านเราตะวบแล้วปูบ้านดานแต่ถาเวดาเนี่ตเกี่ยวเนื้อเราะเดบปลาต้มอดเวละ สม like pues er. ุาอุนไเสเน่ลูกาเดซอลมูไปอุบาลอดะมูไปอุนเสลกาปปกูปากาบาเดนะคนเนซามเลโอลอซสามือเดโอซิ่นอวาซาจีนะตาล่าผู้คดปือลุกเวอบาจีเนะเดวเราตาเดเมทิทอเออราเน่เนาะมลอเดเร่ปอแามงาเนนามโอลลขี้รอเนเนาดูโพวโพดูเนตาเลนดาคือไดา พติเปลามาพานอะกบ้าเนาะว่ตรีกกล่ลลาเวนองก่ะบาอูหลเอะอามพุทาเดมมือแพอจะอนด้าตพติเปรงนเลยอตเรีวลอสันเนาะมมวดูโพตัวโพล่าหดวยเนตัต่เรีละซื้อเดกคลิปลเนาอคกะบะอพมึพ่อเคียเนเน พอซากูกนตั้งแลูกแวคือเราลาบากนาปลี่พปลีเตบเปรลามาโพซาบือได้ดิเนจ่ะรอซื้อปลีทุวันเนาะลิมาซ่าก็ตระดบุิบเนาะตะกาดปาคิบาลก็บโลเนาะปลีดานนกินเนี่เนาะอาับ้าอาซัเนย่ยบรัชแต่เอะแตพซาเฮียรูตวมาพอตียาะอซือตาบาโอชินเนี่าบานนะ โอกว่านีซื้อครอบัน้านแม่อาซื้มากไว้ได้เจลลเนี่ยรอรอเตปยาดรานเนี่ยเราดูแพนี้นค่ะแพูในคซี่มาัดซิญยาดจีเนาะเวลาเราสาู่กันกเด็ก,กันเดนในสกัลลีนเลยช็อกว่าฮือไปอัปเลียในคิซี่เนี่ยสันเน่ด้แล้วซคาโลแล้วก็บลได้เนี่ยแลวว้วก็ฮืออันนี้ดซาเลรมวลัวลยนารีเนาะพาร์ติเปนในบ้านอราลีเนาะอทตเน่นานนานบา เดรทีปัวปัวได้กติบลาน่เะกติบลาเนเอาไว้สิเขืลบิลลคอเมจีพอดีวเมเจีเนาะแอกติโน่เพื่อคิดเ่อทลอันเดอร์เนลผมาลุทีกเจได้ลพอดียเอเราเนี่ยบาพลาเนรได้าเรเาเดออามาโาลามาโอ้ออ้ววีมาเนะอวยบ้านสิเขืนเราได้ลอบิลคอสิเขเราบิลคอเราเดออาบาเลซี่เราตา เราเวตาวิมาดเลพิแลมาบ้าก ok ันได้ใช่ไหมเราเนี่โอเดนีเนี่ยเนาะโอเดนีเนี่ยวัดววโพที่ดตาเลเลอรูเนาะเลเลอร์เวปบุเนเลเลอรูเนี่ยบรา่คือเสียงเาประวัติย้อนด้านเลยพัดีแปลเนาะโอลาฮีโลคอลอเนาะโอลาฮีคอเนแล้จิลอนาโลเน่เนาะแล้วโอลาเกจามีดูเนะแยเลยช่วยเราละเอามาโพซต์มีเลยจบล้อเนาะแปลโลเน่เนาะ เอาไว้อมาพุาดูเอาไวสับมาะปัดดูปร,รว่โพนนหน้าหราเจมันเราดูสเมื่อบานัสับพืดม่ะปัดโชวว่าเตปัเตเฟตัวไหนเนี่ปัดสาเมือเ่อววเล้เนะาะวอมาตพาเนยมีนอกันหน้ากันลีดเนี่ยแต่เยอข้อแรกร,รอะพมเมื่อเขีเนียก,กูบ้าก้าบ้ากี่มาชินโนลกเวตวิษาเนี่เอายกเแปรเปรเนาะเมเมลพัติพัติเปรเนาะ ติปเปรตี่นอชวนวราพมมาทักถัากกระเรรบนุเนเนะโอ้ยนยอาขลาเบลเอาเนี่ยทอดสุทอดะเมือหาเราบ้าพ่อเือพมมาได้เจีเนาะพ่อนี่สาคันที่ลรนี่อะมีบ้านลปุปลูบ้าเนาะพัติเปเน่ยอาบ้อาพละบานะพ่อพอควเคียนโอะบาดือกระบ้มีขอดกลบบ้านหน้าเนี่นา,าาาน,าานาอะอามาให้เมือมีเล อาวากลอกระเกับปานี่นาะดีซอลแล้วเลเนาดูอาวเรอบลาตำรวจตำลกลอมบนดออาเดท่เนาะพติปรบ้านมิวขอได้แพกลอกระเรือนเี่ลอเนาะแต่มีบ้านหลัจฮีละบ้เนาะเม่ผมมาดูปวโวว่ามือมือคือคืนมาเนาะรลอันนอนี่แล้วการะซาเย่าบ้านพัติเปจนได้ที่มาดับบ้านเนาะก็ระซาเยว่าเด Ke macara si le teberan ni, bai di peo naga de minta buta bari gi bae no, minta de buta de bato be-be-nya ima ce macara si bae lo ni, du duraa te teberan do puara kada tatu baro no, cino ma ni braa ma si ni, suni ma pusara ni, te tebe kala bako de kala แต่เลี้ยงชัวตีละเป็นอุรกาชัยเจรียรถตัวเราอุมงคก่อนี่ป็นมาจ์จ์สีเลืองนแต่กีเซอรอุกลือบุหรด้นะวิ่งไปอดีด้วยนมาจ์จ์จะเลด้วยเดอะมาเจ์เลยเมบ้าเลยเป็นบราราไปเรทีเรนโอคาเดปกเยอะรอบว่าอันมีสารอรนดิสบอลต่เดบัลาตูราบาตูราเมบาตูราเลต่นีคีนีเดอบาตู ak kebatu kwawe telat telakila je ni modane keto tabuta bale pemaburin tuneda ta kebace je no bloda tatela da aketora pe lo no ta blu la